สวัสดีค่ะ ยุคนี้อาชีพเดียวไม่พอแน่นอน ตัวตัวเองก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำอินดีมควบคู่กันไปด้วย การที่เราจะเลือกทำธุรกิจสักตัวหนึ่ง สิ่งแรกที่เราจะต้อง มองก็คือมันถูกกฎหมายหรือเปล่าเนาะ ผู้บริหารอินดีมเราก็เป็นระดับมืออาชีพท่านทำหลากหลายธุรกิจมาก ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าอินดีมเราถูกกฎหมายอย่างแน่นอน เพราะเราจดทะเบียนผ่านสคบเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วที่สำคัญเรายังมีผู้บริหารที่เป็นระดับมืออาชีพ ท่านทำหลากหลายธุรกิจมากและทุกๆธุรกิจของท่านล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญอินดีมเรามีแผนรายได้ที่ตอบโจทย์มากๆ มีโบนัสหลากหลายข้อมากๆ และเราสามารถเริ่มต้นได้ใน หลัก พันกว่าบาทก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจได้และไม่เก่งไม่เป็นก็สามารถที่จะเข้ามาทำได้ เพราะเรามีทีมมีระบบมีผู้นำคอยช่วยสอนแบบจับมือทำก็อย่ามัวแต่ ลังเลสงสัยเลยนะคะว่าเราจะสามารถทำได้ไหมแล้วถูกกฎหมายไหม แต่ก็ขอการันตีได้เลยว่าอินดีมเราถูกกฎหมายอย่างแน่นอนไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ก็ถ้าใครที่สนใจก็เปิดใจศึกษารายละเอียดก่อนตัดสินใจได้เนาะ แต่อินดีมยินดีให้ข้อมูลทุกท่านนะคะ สนใจข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักทายแต๋วเข้ามาได้ค่ะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ